หากคุณอยู่ใกล้นนทบุรีแจ้งวัฒนะ และชื่นชอบการเล่น wargame และการ์ดเกม ที่ทำให้คุณได้นึกถึงช่วงเวลาแห่งความสนุกแบบนี้ แบบนี้ หรือแบบนี้ และยังมี boardgames อื่นๆอีกมากมาย จุดเล็กๆ จากเพจรีวิวของเล่นที่ทำขำๆในวันนั้น สู่การสร้างร้านในวันนี้ Nerd Rage Gaming Lounge ร้านการ์ดและ wargame ระดับพรีเมียม ย่านนนทบุรีแจ้งวัฒนะ ที่จะทำให้ทุกท่าน เพลิดเพลินไปกับบรรยากาศนั่งชิลในร้านนั่งเล่นติดแอร์ ที่มีproduct สินค้าจากแบรนด์ดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Warhammer Age of Sigmar Warhammer 40K และสีสวยๆสำหรับชาว Warhammer หรือถ้าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง สามารถเริ่มต้นสะสมได้จากกล่องโมเดล พร้อมลงสี Paint Set ประกอบและ paint สีไปกับชุด Paint and Tune Set หรืออยากจะเข้าสู่สนามรบอย่างองอาจ ด้วยกองทัพที่แข็งแกร่งกับชุดเริ่มต้นการเล่นด้วย Recruit Edition และยังมีสินค้ามากมายของ Warhammer ให้ทุกท่านได้เลือกช็อป อีกทั้งเรายังมีการ์ดเกมชั้นนำระดับโลก Magic the Gathering ที่มาพร้อมกับเซต Booster Draft Booster Bundle Commander Set และถ้าเกิดว่ายังเปิดซองไม่จุใจ เรามาซัดกันต่อที่ Collector Booster อีกทั้งเรายังมีสินค้าและเกมการ์ดอีกมากมายให้เลือกสรร และไม่ต้องกลัวว่าการ์ดสุดรักของท่านจะเสียหาย เพราะทางร้านยังมีอ c เซสซอรี่มากมาย ที่จะช่วยปกป้องการ์ดที่คุณรัก มายกระดับความมันขึ้นไปอีกขั้น กับการการันตีด้วย WPN Premium Store จากทาง Wizards of the Coast โดยการยกขยงกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Magic the Gathering Format Standard ซัดกันมันมือไม่หยุดกับ Friday Night Magic Nerd Rage Commander Party และขนทัพความมันแบบวงใหญ่ ด้วย format สามก๊กที่ทำให้ทุกท่านได้roleplay ไปกับบทบาท พิทักษ์ราชา
Yeah, boy.
Emotional damage.
ถ้าคุณยังไม่สุดกับการ์ดเกม เรามาต่อกันที่ War Game อย่าง Warhammer 40K ที่ทางร้านได้รังสรรค์สนามสุด exclusive ที่ได้จำลองสนามรบอวกาศให้กับผู้เล่นได้ต่อสู้กันอย่างจุใจ ดูมาถึงขนาดนี้แล้ว หลายคนคงถามใช่ไหมครับว่า ถ้าเกิดหิวระหว่างเล่นจะทำยังไง ไม่ต้องห่วงไป เพราะทางร้านมีบริการอาหารและเครื่องดื่มมากกว่า 20 รายการ และสำหรับมือใหม่ หรือผู้ที่สนใจ อยากลองสัมผัสประสบการณ์สุดมันแบบนี้ แต่กังวลว่าจะเล่นไม่เป็น ไม่ต้องเป็นห่วงไป เพราะทางร้านมีพนักงานผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน พร้อมสอนคุณอยู่ตลอดเวลา ด้วยความให้ความรู้สึก และไลฟ์สไตล์ที่เป็นกันเองแบบสุดๆ ถ้าคุณยังไม่เชื่อ ก็ให้ดูคนคนนี้ ใช่แล้วครับ เขาคือเจ้าของร้านที่จะคอยนั่งเล่น หรือให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนเราด้วยนั่นเอง หากคุณกำลังถามว่าสถานที่ดีขนาดนี้ แล้วค่าบริการในการนั่งเล่นไม่แพงเหรอ ก็ต้องตอบเลยนะครับว่าสำหรับชาวการ์ดเกมและ boardgames ค่าเล่นเพียง 100 บาท เราจะได้รับเมนูน้ำฟรีจากทางร้าน 1 แก้ว สามารถนั่งเล่นได้ตลอดทั้งวัน แต่ถ้าสำหรับชาว Warhammer และ Magic the Gathering แค่ 200 บาทเท่านั้น ทางท่านยังจะได้รับเมนูน้ำจากทางร้านฟรีอีก 1 แก้ว สามารถเล่นได้ตลอดทั้งวัน แต่ถ้าคุณอยากจะกลายเป็นคนพิเศษที่มากไปกว่านั้น เรามีสมาชิกแบบรายปี 4,500 บาท สามารถเล่นฟรีได้ทุกอย่างภายในร้าน เครื่องดื่มไม่อั้นแบบ Unlimited ซื้อสินค้าในราคาพิเศษ และเซอร์ไพรส์ในเดือนเกิด โปรโมชั่นดีขนาดนี้พลาดไม่ได้แล้ว Nerd Rage Gaming Lounge เปิดให้บริการทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ เวลา 11 นาฬิกา ถึงเวลา 20 นาฬิกา หรือตามเวลานัดหมาย ถ้าท่านเดินทางมาด้วยรถส่วนตัวจากเส้นอนุสาวรีย์ สามารถขับขึ้นทางพิเศษศรีรัตน์ลงถนนเส้นแจ้งวัฒนะ แล้วขับตรงมาอีก 5 นาที ที่ถนนแจ้งวัฒนะหน้าบ้าน ยูเทิร์นหน้าโลตัสแจ้งวัฒนะ แล้วขับตรงต่อแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนประชาชื่น ขับตรงมาสักพัก จะเห็นป้ายหมู่บ้านยิ่งรวยนิเวศ ให้ขับเข้าไปในหมู่บ้าน จะพบกับร้าน Nerd Rage ที่ตรงสโมสรหมู่บ้าน แต่ถ้าเกิดท่านเดินทางมาจากเส้นวิภาวดี ให้ขับมาทางเส้นแจ้งวัฒนะ และตรงมาเรื่อยๆ เข้าสู่ถนนหน้าบ้าน ขับตรงต่อ แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนประชาชื่น ขับตรงมาสักพัก จะเห็นป้ายหมู่บ้านยิ่งรวยนิเวศ ให้ขับเข้าไปในหมู่บ้าน จะพบกับร้าน Nerd Rage ที่ตรงสโมสรหมู่บ้าน สามารถติดตามข่าวสาร อัปเดตสินค้าและกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจ Nerd Rage TH อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ